อัปเดตแผนทองคำนะครับ ประจำวันที่ สามสิบ ครับ เดือนเมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ คุณผู้ชม ก็เรียกได้ว่าเป็น วันสุดท้ายนะครับของเดือนเมษายนกันแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นเดือนพฤษภาคมกันแล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูทิศทางทองคำกันต่อว่าเออราคาจะนิวโลได้หรือเปล่านะวันนี้นะครับผมเดี๋ยวรับชมนะครับพร้อมกันในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ครับผมก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับโบรกเกอร์ เอฟ บี เอส นะครับหากท่านไหนที่ต้องการเทรดกับโบรกเกอร์ระดับโลกนะครับที่เปิดบริการมาอย่างยาวนานนะครับ เอฟ บี เอส ก็เรียกได้ว่าเปิดบริการมา สิบหก ปีแล้วนะครับผมก็อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนาน จะเด่นในเรื่องการฝากเงินถอนเงินเนี่ยทำได้ค่อนข้างไวมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของใครที่ชอบเทรดทองคำนะครับก็สามารถเข้ามาเทรดด้วยกันนะครับกับโบรกเกอร์ เอฟ บี เอส ได้นั่นเองนะครับผมหากท่านไหนที่ยังไม่มีบัญชีเทรดนะครับสามารถสอบถามรายละเอียดการเปิดบัญชีเทรดได้ที่น้องแอดมินได้เลยนะครับสำหรับโบรกเกอร์ เอฟ บี เอส นะครับ มาโอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูทิศทางทองคำในวันนี้กันต่อนะครับใครที่เข้ามารับชมแล้วนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับทุกคนไปเดี๋ยวพาไปดู Time Frame Day กันก่อนนะครับทุกคนครับเรียกได้ว่า Time Frame Day เนี่ยโอ้โห นะครับกลับมาเป็นสีแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับแนวโน้มฝั่งของขาลงเริ่มมาอีกแล้วนะครับผม รอบนี้ผมคิดว่าน่าจะมาจริงแล้วหรือเปล่านะเพราะว่าวันนี้เนี่ยมันเป็นวันอ่าเขาเรียกว่า วันสุดท้ายของเดือนแล้วนะครับก็แท่งมันเนี่ยถ้าเกิดว่าปิดตรงนี้จริงๆเนี่ยมัน มันก็น่าจะไปได้ต่อนะครับอย่างน้อยๆน่าจะสัก สามพันสองร้อยยี่สิบ เนี่ยน่าจะย่อลงมาทำไส้ได้นั่นเองนะครับถ้าดูจากมันนะแล้วก็ถ้าดูจาก time frame week เนี่ยก็คือ week ที่แล้วนะครับปิดเป็นการพักตัวนะครับผม inside bar ที่หางข้างบนค่อนข้างยาวมากๆนะครับก็เลยทำให้โอกาสที่ราคาในของ week นี้เนี่ยจะปิดแดงได้ก็มีค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับซึ่งแนวรับที่อยู่ใน time frame week เนี่ยก็จะอยู่ที่ สามหนึ่งหกแปด นะครับแล้วก็อีกโซนหนึ่งจะอยู่ประมาณ สามหนึ่งเก้าสอง นะครับคือสองโซนนี้เลยถ้าถ้านับจาก time frame week นะ นะครับผมอยู่ข้างล่างเลยนะครับส่วนแนวรับของ day เนี่ย day ก็จะมาตรงแนว retest ตรงนี้นะครับจะมีตรง สามสองสี่หก นะครับตรงนี้หนึ่งตรงนะครับก็เดี๋ยวรอดูว่าวันนี้จะย่อลงมาถึงหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวมองว่าโอกาสที่จะหลุดโลนะครับวันนี้มีค่อนข้างสูงนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับอืมเพราะว่าเมื่อวานเนี่ยที่เขาพุ่งกลับขึ้นไปนะจริงๆจริงๆมันควรที่จะต้องนะครับต้องมาตั้งแต่ช็อตนี้ที่ที่เทลงไปแล้วนะแต่สุดท้ายมีการเบรกขึ้นไปนะเพื่อเคลียร์ volume ฝั่ง S ก่อนนะแล้วก็ค่อยทุบลงมานะคือแบบอ่ะโหดโหดอยู่โหดอยู่นะสำหรับพี่ทองนะครับไม่โหดไม่ใช่ทองใช่ไหมอืม อ่ะเพราะงั้นแนวรับวันนี้นะครับก็จะให้ไว้ที่ สามสองสี่หก นะครับ แต่ว่าแนวนี้ที่มองว่าเป็นแนว swing low เดิมเนี่ยจะอยู่ที่บริเวณ สามสองเจ็ดสี่ นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราต้องมารอดูว่าถ้าเกิดว่าใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเขาสามารถปิดเบรกโซนนี้ลงไปได้เนี่ยนี่จะ confirm เป็นฝั่งของขาลงอย่างชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ยังคงมีโอกาสไปได้สองทางพอๆกันนะครับ อันนี้เป็นแนวรับแรกนะอยู่ที่ สามสองเจ็ดสอง นะครับ แนวรับที่สองอยู่ที่ สามสองสี่หก นะครับผม แล้วก็แนวรับสุดท้ายนะครับของวันนี้นะครับก็มองไว้ที่ สามสองหนึ่งสาม นะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่บริเวณอ่าเป็น swing low นะครับที่ก่อให้เกิดการสร้าง swing high ทั้งหมดนี้ขึ้นมานั่นเองนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าลงมา test ครั้งแรกเนี่ย สิบหกถึงสิบสามเนี่ยโอกาสเด้งค่อนข้างสูงเลยนั่นเองนะครับอ่านี้มองไว้เป็นสามแนวรับนะครับคุณผู้ชม อ่ะต่อไปครับเดี๋ยวทีนี้เรามาดูแนวต้านบ้างครับ ในส่วนของ frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราสามารถใช้เป็นสวิงนี้นะครับ เชื่อมสวิงนี้ได้แล้วนั่นเองนะครับ ก็จะเห็นว่าราคาครับยังคงวิ่งอยู่ในกรอบนะครับที่เป็นกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวรอลุ้นในตลาดบ่ายครับ ถ้าเกิดว่าย่อลงมาแล้วไม่ผ่านโซนนี้ก็น่าจะมีรอบเด้งขึ้นไป test ด้านบนอีกครั้งหนึ่งแต่ถ้าเกิดย่อลงมาแล้วเด้งเล็กน้อยแล้วแล้วเกิดการ break down โซนนี้นะครับ อันนี้จะมองเป็นฝั่งของขาลงนะครับผมอาทิตย์ต่อไปหรือว่าใน setup trade ต่อไปเนี่ยเราก็จะรอหาจังหวะเด้งขึ้นนะครับ เพื่อเข้า S ต่อนั่นเองนะครับใกล้ที่จะสิ้นสุดกรอบแล้วนะ เดี๋ยวรอเลือกทางว่าเขาจะไปทางไหน แต่ส่วนตัวก็น้ำหนักทางฝั่งลงเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างโอเคกว่านะครับ <laughs> ยังเชียร์ฝั่ง S อยู่ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ แนวต้านบ้างดีกว่านะครับทุกคนครับ แนวต้านใน time frame หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเราก็จะเห็นเป็น supply zone นะครับอยู่แถวๆบริเวณนี้ สาม สาม สี่ ห้า นะครับอันนี้เป็นแนวต้านแรกนะส่วนแนวต้านที่สองครับจะอยู่ตรงชุดนี้ครับ สาม สาม หก สาม นะแล้วก็แนวต้านสุดท้ายครับจะอยู่ที่ สาม สาม เจ็ด หนึ่ง นะครับ อืมประมาณชุดนี้ยังไง ทุกคนลองวางแผนกันดูนะครับสำหรับราคาทองคำนะ สรุปครับเดี๋ยวมาสรุปแนวให้ก่อนนะครับ มาดูแนวรับครับ แนวรับแรกอยู่ที่ สามสองเจ็ดสอง ครับ สามสองสี่หก แล้วก็ สามสองหนึ่งห้า ส่วนแนวต้านครับอยู่ที่ สามสามสี่ห้า ครับ สามสามหกสาม และ สามสามเจ็ดหนึ่ง นะครับ อ่ะลองดูครับ โอเคครับ ต่อไปครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปดู BTC ยู เอส ดี นะครับสำหรับแนวของ BTC ยู เอส ดี ก็ยังคงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ภาพรวมเนี่ยก็ยังให้น้ำหนักทางฝั่งของขาขึ้นอยู่นั่นเองนะครับ โดย time frame สี่ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้คือราคาเขาพยายามที่จะขึ้นไปอย่างต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับ ผมก็มีการยก low ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนแรกเนี่ยเรากะว่าจะรอให้เขาย่อลงมา test โซนนี้แล้ว B ขึ้นไปใช่ไหม แต่สุดท้ายครับเขาไม่ได้กดตัวลงมานะครับผม แล้วก็เหมือนว่าจะ ค่อยๆซึมขึ้นไปด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดว่าใน สี่ ชั่วโมงวันนี้ครับมีการทะลุแนวต้าน เก้าหมื่นห้า เก้าหมื่นห้าพันแปดร้อย ตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับ อาจจะมีการย่อแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไป test ที่ เก้าหมื่นแปดพัน นะครับ โอเค บี ที ซี เหมือนว่าจะไปต่อนะ แต่ถ้าใครที่จะรอเข้าเทรดนะครับ เข้าเทรด B เนี่ย อย่างน้อยๆขอสัก swing low นี้ครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย จะน่าสนใจนะครับผม อ่ะ คู่ที่สามครับ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี นะครับ สำหรับคู่ของ อี ยู นะครับผมก็ก็ยังคงเหวี่ยงค่อนข้างแรงพอสมควรนะครับ ก็ในส่วนของ อี ยู เนี่ยจริงๆมองได้สองทางนะ เพราะว่าราคามันยังอยู่กลางๆกรอบนี้อยู่นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าในส่วนของแนวที่เอ่อมองไว้เป็นแนวสำคัญนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองเก้าร้อย นะครับ แถวๆโซนนี้ ถ้าราคาย่อลงมา retest นะครับ น่าจะมีรอบเด้งขึ้นไปได้นั่นเอง หากใครที่ยังไม่มีออเดอร์นะครับ โซนนี้ก็น่าช้อน B นะ โดยวาง stop loss นะครับ ไว้ตอนที่ราคาหลุด low ตรงนี้ไปสัก หนึ่งร้อย จุดนะครับ low นี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองหกร้อย ครับ แล้วก็วางไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้าร้อย แบบนี้ก็ได้นะครับ สำหรับ เอส แอล นะ โอเค ในส่วนของกรอบแนวต้านครับ ของคู่ อี ยู อาร์ ยู เอส ดี ยังมองไว้ที่บริเวณนี้นะครับ เป็นแนว retest นะ อ่ะ ให้ไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่เก้าร้อย นะครับ ใครที่จะรอ S ก็ไปรอโซนด้านบนกันนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นในเชิงเทคนิคนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวพาไปดูเชิงข่าวนะครับ ในส่วนของข่าววันนี้ครับ จะมี เอ ดี พี Non-Farm นะครับ ตอน สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับผม แล้วก็มี อ่า Advanced จี ดี พี ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับ น่าจะแรงเลยนะครับ แล้วก็ Core พี ซี อี Price Index นะครับ ตอน สามทุ่ม โอ้โห วันนี้ข่าวรัวๆเลยนะครับผม ขอให้ทองหลุดโลวันนี้แล้วกัน <laughs> อ่ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วเพื่อนทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างนะครับ สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ครับ แล้วก็หากท่านไหนที่สนใจอยากเข้ากลุ่มครับ สามารถจิ้มลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนะครับ เข้าร่วมกลุ่มได้ฟรีเลย แล้วก็หากท่านไหนที่สนใจอยากที่จะเข้าร่วมกลุ่ม Signal นะครับ หรือว่าลงทะเบียนคลาสเรียนต่างๆนะครับ ก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่แอดมินได้เลยนะครับ ในส่วนของ Signal เนี่ยจะมี สอง แบบนะครับ จะมีทั้งแบบตลอดชีพ แล้วก็ทั้งแบบรายเดือนด้วยนะครับผม แล้วก็ในส่วนของคลาสเรียนก็จะมีอยู่สองคลาสนะครับ จะมีอ่า Advanced Trader กับ Super Trader นะครับ Advanced Trader จะเป็นเรียนออนไลน์นะครับผม ส่วน Super Trader จะเป็นเรียนส่วนตัวกับโค้ชนะครับ สอนครั้งละหนึ่งคนเท่านั้นนะครับ แล้วก็ทั้งสองคลาสเรียนเนี่ยจะได้มีสิทธิ์นะครับ สิทธิ์เข้ากลุ่ม Signal ตลอดชีพด้วยนั่นเองนะครับ ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ หากท่านไหนที่สนใจนะครับผมสอบถามเพิ่มเติมที่น้องแอดมินได้เลยนะครับอ่าเพราะว่าความรู้เนี่ยจำเป็นต่อการเทรดมากๆนะครับ ถ้าเราเทรดโดยไม่มีความรู้นะครับ ก็เหมือนกับเราเอาเงินไปละลายให้ตลาดนั่นเองนะครับผม อ่ะโอเคครับ แล้วก็หากพี่ๆท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับผม แล้วก็สุดท้ายครับขอให้ทุกท่านครับ พอร์ตฟ้ากำไรท่วมพอร์ตกันทุกคนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ครับ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ